มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กำลังใจจากคู่แฝดลูกหนุนและแม่เปิ้ลส่งหรีดดอกไม้ให้กับลูกหนังศีตลาค่ะ กำลังใจจากคนในครอบครัวสำคัญเสมอนะคะ ล่าสุดนะคะ ลูกหนุนสุภารา พี่สาวฝาแฝดของลูกหนังศีตลานะคะ ได้โพสต์ผ่านทาง อินสตาแกรม ส่งกำลังใจถึงคู่แฝดที่ตอนนี้นะคะ ได้ไปเดบิวต์เปิดตัวเป็นศิลปิน เคป๊อป ค่ะ โดยโพสต์ภาพของน้องสาวขณะที่ส่งยิ้มสดใส กอดช่อดอกไม้โชว์หรีดดอกไม้แสดงความยินดีจากคุณแม่เปิ้ลหัทยา และลูกหนุนหลังเดบิวต์กับวงไฮคีค่ะ กำลังใจจากคู่แฝดนะคะ ลูกหนุนและแม่เปิ้ลส่งหรีดดอกไม้ให้กับลูกหนังศีตลา งานนี้นะคะมีแฟนๆแล้วก็คนในวงการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ หลังจากคุณแม่เปิ้ลก็มาคอมเมนต์ถึงลูกสาวด้วยว่ารักสุดหัวใจค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ